เทรนด์การลงทุนปีนี้เนี่ยคงหนีไม่พ้นทองคำแล้วทองคำปีนี้เนี่ยจะไปในทิศทางไหน เดี๋ยวเราไปคุยกับ CEO ของฮั่วเซ่งเฮงกันครับ สวัสดีครับ
ครับ
คำถามแรกนะครับฮั่วเซ่งเฮงเป็นใครครับผมทำไมถึงเป็นผู้นำในตลาดทองในไทยครับผม
ฮั่วเซ่งเฮงเป็นธุรกิจทองคำนะครับแล้วก็อยู่คู่กับคนไทยมาปีนี้เป็นปีที่ 75 ครับแล้วเราก็มีผลิตภัณฑ์ทองคำที่หลากหลายครบวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นทองรูปพรรณทองคำแท่งเพื่อการลงทุนแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายบนแพลตฟอร์มครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของผลิตภัณฑ์และการให้บริการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้คนในยุคปัจจุบันครับ
คำถามที่สองนะครับ ดอกเบี้ยลดทองคำขึ้นอันนี้จริงไหมครับ
ไม่จริงเสมอไปครับแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วต้องบอกว่าเวลาที่ดอกเบี้ยแพงเนี่ยคนก็จะเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับแต่ว่าเวลาดอกเบี้ยลดเนี่ยก็ทำให้คนอยากจะเอาเงินออกมาลงทุนแล้วก็สินทรัพย์หนึ่งในเรื่องของการลงทุนที่ดีในช่วงแบบนั้นก็คือทองคำแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ
ทำไมธนาคารโลกถึงแห่ซื้อทองหรือว่าในอนาคตเนี่ยทองจะขาดแคลนอันนี้จริงไหมครับ
ธนาคารกลางมีการซื้อทองมากขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องครับเป็นปีที่ 15 แล้วครับสาเหตุหลักๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็เลยทำให้ธนาคารกลางเองเนี่ยในส่วนที่เป็นของสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงนะครับก็เป็นทองคำก็เป็นตัวที่เขาซื้อเป็นทุนสำรองมากขึ้นเรื่อยๆต่อเนื่องครับ
มือใหม่อยากเริ่มลงทุนควรเริ่มศึกษาจากอะไรดีครับ
จริงต้องเริ่มศึกษาจากปัจจัยอะไรที่ทำให้ราคาทองมีการปรับขึ้นลงนะครับแล้วก็ถ้าต้องการช่องทางการติดต่อของฮั่วเซ่งเฮงเนี่ยสามารถ follow ได้ใน @HSH Social ครับ
คำถามสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆอยากจะรู้มากๆเลยว่า ปีนี้ทองเนี่ยมีโอกาสถึง 50,000 บาทไหมครับผม
ณวันนี้ที่เราคุยกันยังครับเพราะว่ามุมมองของเรายังเห็นเป็นดอลลาร์ประมาณ 3,000 เหรียญถึง 3,100 เหรียญนะครับถ้าตีเป็นเงินบาทก็น่าจะประมาณ 48,000 ถึง 49,000 ไปๆครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ